สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีกันพลานะครับมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกแล้วนะครับ กันพลาที่จะรีวิวในวันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ Master Grade Gundam Exia นะครับ กล่องนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันออกมาตั้งแต่ปี 2009 แล้วนะครับก็โห10 กว่าปีเลยเนาะ11 ปีแล้วปีนี้ 2020 เนาะ ราคาตอนนี้เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 1,300 นะครับดูตามร้านขายกันพลาแล้วนะครับราคาล่าสุดก็คือประมาณ 1,300 ก็ แต่ว่าไม่รู้ในไทยตอนนี้มันหาซื้อยากแค่ไหนเนาะเพราะว่าผมลองเข้าไปเช็คดูหลายที่ก็ขึ้นว่าของหมดนะครับก็อาจจะต้อง ถาม หลายร้านหน่อยนะครับกว่าจะ เจอร้านที่มีของแล้วก็สามารถส่งได้ในทันทีกล่องนี้ผมก็สั่งมาจากญี่ปุ่นนะ ก็ เว็บ 1999 นั่นแหละที่ผมเคยทำคลิปสอนไปใน Channel YouTube ของผมนะครับใครยังไม่เคยดูก็เข้าไปดูแล้วกันนะครับว่าวิธีสั่งซื้อกันพลาจากญี่ปุ่นโอเคก็เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูกันเลยนะว่ากล่องนี้มัน ต่อมาแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับสวยไม่สวยคุ้มค่าแค่ไหนอ่ะไปดูกันเลยสำหรับ Master Grade Gundam Exia โอเคนี่ก็คือขนาดกล่องโดยรวมนะครับของ Master Grade Exia ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยว มาเปิดดูด้านในนะว่ามันมีแผงอะไรอยู่บ้าง โอเคโอ้ คือแน่นแน่นเลยนะ เต็มเลย ใส่เข้ามาพอดีมาก แผงทั้งหมดของ Master Grade Gundam Exia ตัวนี้มีด้วยกัน 12 แผงนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ เยอะไหมเหรอก็กลางๆเนาะ12 13 แผง Master Grade ก็จะประมาณนี้อยู่แล้ว อันเนี้ยมันเหมือนเขาเรียกอะไรมันเหมือนแท่นที่เอาไว้วางตัว drive ของมัน ดำๆเข้มๆเทาๆอันเนี้ยก็จะเป็นโครงในหมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นอาวุธดาบแต่ดาบนี่มันไม่ใช่เป็นสีที่แบบว่าเข้มคือมันจางแบบมองทะลุไปอีกด้านหนึ่งได้นะครับก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ เกราะสีขาวนะครับเกราะสีขาว เกราะสีน้ำเงินนะครับอาวุธโล่นะครับอันนี้ก็จะเป็น multicolor นะฮะ multicolor ก็จะมี จุดเด่นก็คือไอ้พวกใสๆเขียวๆตรงเนี้ยนะฮะก็น่าจะติด ที่ช่วงขาของมันคราวนี้ที่พิเศษก็คือตัวนี้มันจะมีเป็น เห็นไหมมันจะเป็นชิ้นใสๆแบนๆนะครับใสๆแบนๆซึ่งน่าจะติดตรงช่วงขาของ Exia นะครับติดตรงช่วงขาของมันนะครับก็มีมาให้แผ่นหนึ่ง สติกเกอร์ จากถ้าดูในนี้อันนี้คือเป็นสติกเกอร์ธรรมดา แล้วก็น่าจะมีสติกเกอร์ขูดด้วยเทาๆนี่น่าจะขูดนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็น่าจะเป็น สติกเกอร์ใสนะครับ สามแบบคู่มือนะครับคู่มือข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ไม่ได้มีรูปหุ่นยนต์อะไรชัดเจนรูปหุ่นยนต์จะอยู่ด้านหลังนะครับ ข้างใน ก็จะประมาณนี้ นะครับมีรูป ด้วยความที่มันเป็นกันพลาตั้งแต่ปี 2009 ดังนั้น ญี่ปุ่นล้วนๆจะไม่มีภาษาอังกฤษนะครับมีภาษาอังกฤษคือชื่อแต่ว่าคำอธิบายไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าตัวกันพลาตัวหุ่นยนต์ ซีรีส์นี้มันดังอยู่แล้วนะครับหลายคนก็คงจะพอรู้เนื้อเรื่องมันแล้วนะครับก็อาจจะไม่ต้อง อธิบายอะไรมากมายนะครับ19หน้านะครับ ทั้งหมด19หน้าโอเคก็เดี๋ยวผมจะมาลงมือต่อให้ดูนะครับแล้วก็สรุปความรู้สึกให้ทุกคนได้เห็นภาพแล้วกันนะครับว่าเจ้า Master Grade Exia เนี่ยจาก Gundam 00 เนี่ยซีรีส์ Gundam ที่ผมชอบมากๆเนี่ย ต่อมาแล้วมันจะเป็นยังไงนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ต่อ Master Grade Exia ตัวนี้นะครับก็มาลุ้นกันไปดูกันเลย เอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับความรู้สึกนะครับแล้วก็ เรื่องราวต่างๆของมันที่ผมค้นพบในระหว่างการต่อนะครับ Master Grade Gundam Exia ตัวนี้นะครับว่า ต่อไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกยังไงกับมันบ้างนะครับตอนนี้มาดู วนดูอีกรอบหนึ่งนะครับคร่าวๆนะครับก็เป็น Master Grade ที่ตัวสูงใหญ่ได้มาตรฐานนะรายละเอียดก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับทั้งที่กันพลาตัวนี้เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี 2009 นะครับ คือปีนี้ 2020 ก็ 11 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่านาน นานจนนึกไม่ถึงเลยว่ามันจะออกมานานขนาดนั้นนะครับ มาเริ่มกันที่มือกันนะครับ มือของมันเนี่ยเป็นมือแบบ ขยับ นิ้วโป้งนะครับ อันนี้นิ้วโป้งนะครับ นิ้วชี้ นะครับ แล้วก็ไอ้3นิ้วนี้จะเป็นอิสระนะครับ3นิ้ว นิ้วชี้นะครับ แล้วก็นิ้วโป้งนะครับ มีมือมาให้แค่นี้แหละก็คือคู่เดียวนะครับก็คือ2ข้างนะครับด้านละคู่มือมันจะแบบขยับนิ้วชี้ได้นิ้วโป้งได้แล้วก็อีก3นิ้วจะติดกันแบบนี้ก็ไว้ใช้ ล็อกอาวุธล็อกดาบของมันนะครับเท่าที่ผมลองดู ลองจับดาบลองจับอาวุธอะไรพวกนี้ ก็ถือว่าแน่นในระดับหนึ่งนะครับแน่นในระดับที่ว่า ถ้าไม่ไปสะกิดโดนมันก็ไม่หลุดนะครับแต่ว่าถ้าเผลอแบบไปดีดป๊อกเนี้ยหลุดแน่นอนนะครับคือมันไม่เหนียวแน่นมากแต่ว่าพอถือได้ผมใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่า ตรงกลางอุ้งมือเนี่ย มันก็จะมีเอาไว้ให้ล็อกกับตัวอาวุธมีแค่นั้นเท่านั้นนะครับ มาอาวุธอันดับแรกของมันนะครับก็คือตัวนี้ GN Sword นะครับ GN Sword ตัว GN Sword เนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นหน่อยก็คือ มันสามารถพับได้นะครับพับตรงนี้ เดิมเป็นอย่างนี้ นะครับตรงนี้ก็จะมีรูนะครับให้เสียบตรงนี้เข้าไป นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ ตรงนี้ด้ามจับก็กางออกมาได้นะครับสามารถถือเป็นดาบแบบนี้ได้เลยนะครับให้ตัว double เอ้ยไม่ใช่ Double O Exia นะครับถือเป็นดาบยาวๆแบบนี้ได้เลยนะครับคือตรงนี้มันจะมีติ่งด้านนี้ล็อกกับตัวแขนกันพลาเห็นไหมตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับก็เอาตรงนี้ล็อกติดเข้าไปนะครับมันก็จะถือได้นะครับไอตัว GN Sword เนี่ยมันเป็นปืนด้วย นะฮะอย่างตรงนี้ถ้าเราพับดาบลงมาปุ๊บ ก็จะมีรูอยู่คือรูปืนเล็กๆนะครับ Long Blade นะครับก็คือดาบยาวมันมีมาให้2อันเลยคือดาบยาวกับดาบสั้นนะครับ Short Blade กับ Long Blade นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะ ก็ detail ก็โอเคอยู่นะก็สวยงามนะครับเพียงแต่ว่า ตัวข้างในเนี่ยที่เป็นเหมือนสีตรงเนี้ยเงินเงินตรงเนี้ยผมว่าถ้ามันทำเป็นแบบชิ้นส่วนพลาสติกแบบใสมาจะดูดีกว่านี้เยอะ อันนี้คือ shield นะครับหรือว่าโล่นั่นเองนะฮะอันนี้ผมก็แปะสติกเกอร์ใสไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ใสตรงนี้ก็สติกเกอร์ใสจริงๆแล้วอ่ะกันพลาตัวนี้มันมีเป็นสติกเกอร์แบบขูดมาด้วยนะครับซึ่งผมยังไม่ได้แปะไปสักอันหนึ่งเลยเพราะว่าเอาจริงคือขี้เกียจเพราะว่าเวลาจะติดสติกเกอร์แบบขูดมันค่อนข้างใช้ วิธีการที่ยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับคือรวมๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแค่เนี้ย มันก็สวยอยู่แล้วมันก็ดูโอเคในระดับหนึ่งอาจจะแบบไม่ได้ดูมีลวดลายอะไรมากมายแต่ผมว่าแปะแค่สติกเกอร์ใสที่มันให้มาก็โอเคแล้วนะครับอย่างสุดท้ายก็คือตัว GN Drive มันจะให้มาพร้อมกับแท่นวางที่เป็นแท่นใสๆนะครับตัวนี้เราสามารถถอดออกแล้วก็เอาไฟ LED นะครับที่มันขายให้กับพวกกันพลา Master Grade เอามาใส่ได้ด้วยตรงนี้สามารถกดเข้าไปได้ ฟึบเข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีชิ้นส่วนใสๆที่เป็นเหมือนเฟืองอะเฟืองอยู่ตรงกลางนะครับมันจะมีเฟืองอยู่นะครับอ่ะแดงๆเนี่ยมันก็เอาไว้ปิดตอนที่เราถอดตัว GN Drive ออกมาแล้วก็มาวางบนแท่น อย่างนี้เดี๋ยวเอาไปเสียบตรงไอ้จุดแดงๆตรงนี้อ่ะเดี๋ยวถอดไอ้แดงๆนี้ออกมาให้ดูก่อนนะครับวิธีถอดก็ง่ายๆนะครับก็คือง้าง ไอ้พวกนี้ออกมา ง้าง ฟึบ ฟึบอ่ะก็หลุดออกมาแล้วข้างในมันจะกลวงๆแบบนี้นะครับกลวงๆอ่ะมันก็ถอดมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ เสียบมันเข้าไปข้างในมันจะมีมุมเสียบของมันอยู่นะดูดีๆแล้วกันเสียบแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเป็น ตัวแบบดั้งเดิมที่เราเคยเห็นกันก็คือหลังจะนูนๆหน่อยแล้วก็เอานี้ล็อกเข้าไปแค่นี้เองนะครับก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ออกมานะครับสำหรับ GN Drive ข้างหน้าก็ง้างอย่างนี้ออกมาได้ ง้าง ฟึบ ตรงนี้เปิด cockpit นะ คนขับจะอยู่ข้างในนี้คนขับจะอยู่ข้างในไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะครับแต่มันจะมีคนขับอยู่ นะครับ pilot เป็นท่านั่งพูดถึง pilot มันมีท่ายืนมาให้ด้วยนะครับเซซึนะอันนี้เซซึนะเห็นไหมขนาด1:100เขาก็แกะสลักมาเก่งนะคือ11 ปีที่แล้วมันยังแกะมาสวยเลยอ่ะ คิดดูดิคือตอนนี้ทำได้เนี้ยบกว่านี้เยอะมากนะครับสำหรับไอ้พวก pilot ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ย เล็กนิดเดียว เก่งจริงบันไดนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะมีเป็นด้ามจับดาบอยู่4อันนะครับ สีขาว นะครับยกขึ้นมาได้จริงๆมันยกค้างได้แหละแต่ว่ามันหลวมเนี่ยมันหลวม ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับก้นของมันนะครับก็จะมี2อันรู้สึกหลวมๆนะมันไม่ค่อยแบบค้างเท่าไหร่อ่ะดูนะครับ เสียบแน่นหรือยังตัวเนี้ย Master Grade อ่ะมันจะมีเป็นแผ่นใสๆให้เราใส่เข้าไปในตัวกันพลาด้วยนะครับเห็นป่ะมันจะมีตรงนี้แผ่นใสๆแล้วเราจะเห็นข้างในของมันขาสองข้างข้างหลังแขนจริงๆมีทั่วตัวนะครับตรงหัวก็มีนิดนึงนะครับประเด็นก็คืออย่างนี้เวลาเรางอขาอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าดูอย่างนี้เห็นป่ะนะจะพยายามให้เห็น มันจะเห็นข้างในเห็นไหม เห็นไอ้แผ่นข้างในพลาสติกที่มันเลื่อนตามไหม คือมันเหมือนแบบใสอะ see through ตรงนี้ สามารถหมุนออกมาได้นะครับเงี้ยมันก็จะดึงออกมาเหมือนในการ์ตูนดึงออกมานะครับมันจะนูนออกมาแบบนี้นะครับข้างนี้ยังไม่ดึงนะมันก็จะแนบสนิทเป็นวงกลมๆไปอันนี้ดึงออกมามันก็จะนูนๆแล้วก็ เกี่ยว มันจะมีตุ่มเล็กๆนะครับให้เกี่ยวขึ้นมา เห็นว่าเอ่ยเอาไว้เสียบ blade นะครับเนี่ย blade มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับมีรูเราสามารถเสียบเก็บไปตรงนี้ได้ด้วยก็จะเก็บดาบแบบนี้ได้แล้วนะครับด้านนี้ยังไม่ดึงออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับก็จะเนียนเรียบไปกับข้อต่อนะครับที่ติดกับช่วงเอวช่วงขาตรงนี้ก็ขยับได้นะครับ ฟึบ ลงขึ้นลง ตรงนี้ขยับได้นิดหน่อยนะครับแผ่นปิดเท้านะครับตัวเท้าของมันเนี่ยมีด้วยกันแบ่งเป็น3ส่วน1 2ตรงกลางแล้วก็ ฝ่าเท้านะครับจะขยับได้3ระดับนะครับ ก็ปรับได้ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นอยู่นะครับกิมมิกอย่างหนึ่งก็คือตรงช่วงแขนเห็นไหมว่ามันเหมือนเป็นเหมือนมีแผ่นใสๆตรงนี้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับตัว Gundam Exia นะครับตัวนี้นะครับก็มีด้วยกันทั้งสองข้างนะครับ ไอจุดเหลืองๆตรงนี้นะครับสามารถพับเก็บเข้าไปได้นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการแบบยกตั้งขึ้นมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับยกตั้ง เก็บ อันนี้ยกตั้งเก็บยกตั้งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปมาดูเรื่องของจุดขยับกันนะครับจุดขยับของตัวนี้ไม่ยืดหยุ่นมากไออย่างแขนเนี่ยถือว่าได้มาตรฐานนะครับถ้ายกแขน ติดหัวไหล่นะครับตัวก็อาจจะหมุนยากนิดนึงมันจะแข็งนะครับแต่ว่ามันเอียงซ้ายขวาได้เพราะว่าตรงช่วงลำตัวตรงนี้มันจะ มีความยืดหยุ่นของมันอยู่สามารถจับเอียงซ้ายขวาอย่างนี้ได้ นะครับเอียง ขาเดี๋ยวงอให้ดู ค่อยๆงอ อันนี้น่าจะสุดแล้วน่าจะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับขาของกันดั้ม Exia นะครับก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ นะ ก็ถือว่าก็โอเคก็ได้มาตรฐานไปนะครับได้มาตรฐานกันพลาระดับ Master Grade ก็แน่นอยู่นะแน่นอยู่แน่นอยู่คราวนี้มาถึงตรงแขนมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยังทำได้แปลกๆก็คือการยกแขนขึ้นแบบนี้ นะครับมันจะยกค้างไว้ได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่ามันจะไปติดไอ้นี่แผ่นใสเนี่ยคือมันจะดันให้แขนตกลงมาดังนั้น ไอ้ท่าที่ยกแขนแล้วก็ให้ตัวกันพลาเนี่ยถือดาบหรือถือปืนอะไรเนี่ยค้างไว้อย่างเงี้ย คือพอค้างไว้สักพักนึงเดี๋ยวมันจะโดนไอ้แผ่นใสเนี่ยมันจะค่อยๆดัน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 จนแขนหล่นลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันก็ แปลกๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้คิดจะดัดท่าทางอะไรที่แบบต้องยกแขนยกขาอะไรขนาดนั้นผมว่ามันก็โอเคก็พอได้อยู่นะครับจุดที่ผมรู้สึกว่า หลวมแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยก็คือไอ้อย่างพวกตัว skirt ข้างหน้าโดยเฉพาะไอ้ skirt ข้างหลังเนี่ย หลุดง่ายมากนะครับตรงชิ้นแดงๆเนี่ยที่มันจะติดกับช่วงตัวเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครซื้อตัวนี้มาต่อให้เอาทามิยาซีเมนต์นะครับตัวนี้ หรือว่า กาวก็ได้ติดไปเลยนะครับมันจะได้ติดตรงนี้แน่นๆโดยเฉพาะเนี่ยชิ้นเนี้ยหลุดบ่อยมากนะครับคือประกบทีก็หลุดละนะฮะ คือเนี้ย1 2 3 4อันนี้คือด้ามจับของ Beam Saber นะครับมันถอดมาแล้วมันมาเสียบกับ Beam Saber ได้ซึ่งอย่างที่ผมแสดงให้ดูไปแล้วมันง้องแงงอ่ะมันง้องแงงไปหน่อยคราวนี้เรามาว่ากันเรื่องความสวยงามสวย ชอบนะครับผมชอบ Double O อยู่แล้วนะครับ Exia ก็ชอบคือ Exia เนี่ยมันเป็นกันพลาตัวแรกเลยที่ผมซื้อมาต่อนะครับหลายคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับด้านความสวยงามอันนี้เทียบให้ดูที่มือขวาผมถืออยู่ตัวเล็กเนี่ยตัวนี้คือ High Grade นะครับ High Grade ส่วนนี้คือ Master Grade นะครับขนาดตัวที่แตกต่างกันนะครับรายละเอียดเนี่ยโดยรวมมันก็ต่างกันอยู่นะอย่างดูตรงช่วงหน้าอก นะครับดูช่วงเอวดูอะไรพวกนี้นะครับก็คือของ Master Grade เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะมีรายละเอียดที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับตัว Master Grade ในขณะที่ High Grade ก็อย่างว่านะครับมันก็ลดทอน detail ลดทอนอะไรลงไปนะครับจริงๆแล้วอะผมชอบทั้ง2ตัวนะคือถ้าใครยังไม่มีงบที่จะซื้อตัว Master Grade เนี่ยคุณซื้อ High Grade มาต่อก่อนก็ได้เพียงแค่ ลูกเล่นอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะไม่เยอะเท่า Master Grade เท่านั้นเองแต่ High Grade ก็โอเคนะครับพูดถึงความคุ้มค่ากันบ้าง ตัวเนี้ย ราคามันประมาณ 1,300 ผมฟันธงได้เลยว่าตัวเนี้ยโคตรคุ้มคุ้มเพราะอะไรหนึ่งคือกันพลาออกมาแล้วสวยนะครับได้แบบคือดูดีกว่าในอนิเมะเพราะว่ามันรายละเอียดมันครบอยู่แล้วนะครับ สวยงามอุปกรณ์ที่ให้มาผมถือว่าคุ้มค่านะเยอะเลยนะครับไอ้อย่างเงี้ย GN Sword อันบัลเริ่มเลยนะครับแล้วก็ดัดแปลงได้หลายอย่างนะครับมี shield มี short blade นะครับมี long blade นะครับแล้วมันก็ อย่างเดิมมันก็มีไอ้นี่มาให้เรา เสียบกับดาบอยู่แล้วอะไรเงี้ยดังนั้นผมถือว่าตัวเนี้ย 1,300 เป็นกันพลา Master Grade ที่คุ้มค่ามากนะครับไม่ได้แพงเกินไป แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกอะไรมากนะคือผมคิดว่าราคา 1,300 มันเป็นมาตรฐานของกันพลาแบบ Master Grade ที่ดีอ่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ Master Grade Gundam Exia ตัวนี้สำหรับผมเนี่ยความประทับใจคือก็ค่อนข้างประทับใจ แต่อาจจะมีหลายจุดที่ผมยังรู้สึกว่า มันยังไม่โอเค ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวก ข้อต่อเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นการยกแขนขึ้นแล้วมันติดไอ้ตัวเนี้ยแล้วมัน ทำให้แขนตกลงมานะครับ หรือว่าดาบข้างหลังที่มันห้อยๆเนี่ยมันไม่ค่อยแน่น ซึ่งโอเคมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมายนักนะถ้าไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นคะแนนที่ผมให้ 8 เต็ม 10 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าเป็นกันพลากันดั้ม Exia นะครับ ตัวแรกที่ผม ได้ซื้อมาต่อนะครับ แล้วก็ ถือว่าโอเค ถามว่าประทับใจมากไหม ก็ตอบตรงๆ ก็ไม่ได้ประทับใจอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าผมชอบ Double O นะ แต่ตัวเนี้ย รู้สึกต่อไปแล้วยังไม่ได้ถึงแบบโอ้เจ๋ง perfect มันยังไม่ถึง feel แบบนั้นนะครับ เอาเป็นว่า มันอยู่ในระดับที่โอเค ซื้อแล้วรู้สึกว่า คุ้มค่าคุ้มราคาก็แล้วกันนะครับ กับราคา 1,300 บาท Master Grade Gundam Exia ตัวนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังคิดจะสะสมซีรีส์ของ Double O อยู่แล้ว ยังไงตัวนี้ก็ต้องซื้อแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวที่ผมคิดว่า แนะนำให้ซื้อนะครับ1,300ตอนนี้ในไทยผมไม่แน่ใจว่ามันจะหาได้หรือเปล่านะ เพราะว่าตัวนี้ผมซื้อมาจาก สั่งซื้อมาจากญี่ปุ่นเลย เพราะว่าสั่งซื้อในไทยแล้วมันไม่มีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Master Grade Gundam Exia ตัวนี้ 8 เต็ม 10 คะแนน แล้วพบกันใหม่ในรีวิวตัวต่อไปของผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับการต่อกันพลาครับ บ๊ายบาย